อยากจะทำเอาเงินมาเอาเงินมาหยอดด้วยนะคะใครอยากจะทำอะไรพิเศษเอามาหยอดที่โรสให้ทีมงานใช้เงินสุดฤทธิ์เลยดีไหมคะมีใครอยากทำอะไรคะ วันนั้นของญี่ปุ่นต้องถามนิดนึงว่าร้องได้หรือเปล่านะคะมีช้อยสองไหมคะแล้วแล้วพี่พร้อมบริจาคไหมคะคือราชการก็ได้ อ่ะอยากขอเพลงอะไรบ้าง นั่นเยอะทางนั้นมีอะไรคะ ความรักที่ไม่คนโอ้เย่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  มีครั้งโรสเคยไป แล้วน้องๆก็ ไปเยี่ยมน้องๆที่พิการน้องน้องรถสวยมากสวยมากเหมือนนางฟ้าเลยขอบคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือดังๆ น้องที่พิการนะคะน้องน้องก็บอกว่ารถสวยมากพี่รถสวยเหมือนนางฟ้า
มีสักวัน เพราะบางทีเธอต้องเขา คนนั้น เป็นคนที่สำคัญกว่า มันอาจจะผิดที่เป็นอย่างนี้ ที่มันยังรักเธอจนสุดหัวใจ เมื่อรู้ว่าไม่มีทางแต่ฉันไม่ตัดใจเหมือนคนไม่รู้ตัว มันอาจจะถูกที่ใครบอกไว้ ความรักที่ไม่ได้ จะมองไม่เห็นความจริง ว่าฉันเป็นใคร ทำให้ไม่เข้าใจ ทำไม รักแต่เธอ จะเข้าใจ ทำได้ง่ายได้ ฉันก็คงไม่ต้องสับสน อย่างนี้
ไปไปช่วยคนที่เขาเขาเปียกบางคนเขาต้องเปียกมาแล้วร่วมเดือนสองเดือนก็ไม่รู้ลำบาก
จากนี้จะ ใจฉันให้เธอ ก็เป็นรักที่ดีที่ไม่มีคืน ฉัน มีมาก เธอนั้นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายคือเธอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ ฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาละเอาละเอาละตอนนี้ ในช่วงของโค้ชน่าจะหมดไปแล้วแต่ว่าด้วยความที่ อยากจะอยู่ต่อนะเราก็เลย
อีกคำหวาน เธอไม่ชวนฝัน เดินไกลกันไป เอาจากวันนี้ จะอีกนานไหม ใครรู้ว่ารักจะจริงใจไม่ได้ แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำอะไรที่ ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรู้ว่ารักนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อใด อาจจะต้อง
มีใครรู้จักเพลงนี้ของดิฉันบ้างคะมีหัวใจแต่ไม่อยากรัก อ่าเขาเป็นของแฟนคลับหรือเปล่า안녕하세요 안녕하세요
안녕
โอ้ยโอ้ย
คนงงละเดี๋ยวมี
เออเดี๋ยวมีคนเกาหลีกันใครอย่าพูดมาด่าอะไรกันจำมาจากหนังทั้งสิ้นเลยนะไม่รู้พูดอะไรนะ มันขึ้นยังไงนะ
มันขึ้นยังไงเหรอ
เต้นด้วยนะ